บนบ้านวิ่งมา
เออเออเออ เก็บไว้แล้วก็หัวแล้วพี่บอส เออ
<laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจุ๊บ นี่
ลั่นเลย
เอาใหม่
ยืนยิง
อุ้ย
เอ้ยเอาไปนัดนึง
เอาไปนัดหนึ่ง
มึง นี่เสียงกลาง
ตัวท้ายเจ็บ
เฮ้ยฟังระเบิด
เลือดมันเหลือ3 ขีดอ่ะ
เชี่ยเลย
พี่ ไปบนตัว
เข้ากลางละตัวหนึ่ง
มีระเบิดสูตรด้วยเหรอเฟี้ยวอ่ะ
กูวิ่งไปห้องแดงอะนะ
ตายบนขึ้นบนวิ่งบนวิ่ง
ไอ้ ไปบนไปบน
ไม่มันจะมายิงกูไงถ้าปล่อยบนอ่ะตายแล้วมันจะมายิงหน้าต่างได้มันจะยิงกลางได้ที่มึงบอกให้มันปล่อยมันปล่อยไม่ได้
อ๋อ บนหัวสไนกูล็อกไม่ได้ไงเนี่ย
ตาย
กลางยังอยู่นะกลางอ่ะหน้าบ้านมันอ่ะ
หน้าบ้าน
กลางหน้าบ้านมัน
รอได้
ใครอ่ะ
พี่กูทิ้งกลางแล้วนะแต่กูไปล่างอยู่ไอ้มอสจับได้เปล่า
กูตกใจหมดใครอยู่หลังกู
สวย
สวยมอส
โดน
ไปบนตัวนี้อยู่บนตัวนี้อยู่บน100%กูได้ยินเสียงหลุด
บนอยู่บนอยู่บน
พี่ร้องหน่อยกูอยากสแนปว่ะ สวย
พี่อยู่ไหนพี่
กลาง
ตาย
ไวบนจะวิ่งแล้วนะกูปล่อยไว้ล่างนะใครก็ได้ไว
พี่
กลางค่ะ
บนวิ่งแล้ว โอ้ยหน้าหีอะ
กูเจ็บเหลือ14
กลัวไว้ล่าง พอกลางหลุด อ๋อไม่มีว่ะ
บนบ้านมัน
กูยิงตายหมดแล้วบนบ้าน
บนเลยเหรอ
บนบ้านบนบ้านบนบนบนเฮเว่น
โอ้โหไม่ทันแล้วเฮ้ยมีระเบิด
วินโดว์
วินโดว์วินโดว์วินโดว์
เฮ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดซากเลย
ปืนหนักอย่างวะ
ชิบหายละมอระเบิดซาก
เอ
สวย
อกูยิง HK ไม่โดนกูไม่เล่นละลูเกอร์ดีกว่า
โอ้กูบอกซากไอเด็กไอ้เหี้ยนี่ยิงหัวไหมไอ้นรก
กูผิดอีกแล้ว
สามแยก เกิดเหลือ8นะ เอ้า
เออ
เดี๋ยวมึงโผล่มอส
โอ้โหเจ๊กูกลับเลยสัตว์
ปล่อยให้มันเข้ามาเยอะๆก็ได้เดี๋ยวปาดให้
เล่นหลังเอนะ
นี่ไงไอ้ควายโดนสแนปกูไป
ว้าว ว้าว
อุ้ย
อุ้ยเลย
อุ้ย นี่ไง
โอ้
เอาเป็นกับ
เอาว่ะ ติด Highlight แล้วมึงบอกเลย
เออ